สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวและประวัติของนักร้องเพลงลูกทุ่งระดับตำนาน ถือได้ว่าเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับสำหรับนักร้องท่านนี้ก็คือคุณอาศรชัย เมฆวิเชียรคุณอาศรชัยถือได้ว่าเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงอย่างมากในยุคหนึ่ง แล้วก็มีผลงานเพลงดังมากมายหลายเพลง แต่ทว่าในช่วงบั้นปลายของชีวิตหลังจากที่เลิกร้องเพลงไปแล้วคุณอาศรชัยมีความเป็นอยู่อย่างไรเดี๋ยวไปตามติดพร้อมกันนะครับก่อนอื่นไปฟังเรื่องราวและประวัติของคุณอาศรชัยกันก่อนดีกว่านะครับ คุณอาศรชัยมีชื่อจริงว่ายงปราบชัยโจรเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปีมีชื่อเล่นว่ายงเกิดที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งก็เหมือนกับนักร้องคนอื่นๆที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ผ่านเวทีการประกวดมาแล้วอย่างโชคโชนมีแพ้บ้างชนะบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ร้องเพลงหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครั้งหนึ่งคุณอาศรชัยก็เคยไปร้องเพลงที่สถานีโทรทัศน์ช่องห้าขอนแก่นอีกด้วยแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงกับเขาสักทีคุณอาศรชัยก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเดินหน้าประกวดร้องเพลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งโอกาสมาถึงเมื่อคุณอาศรชัยไปประกวดร้องเพลงที่สถานีวิทยุเสียงสามยอดที่หลังวัดลาดพร้าวซึ่งคุณอาศรชัยก็ได้ที่สองเพราะคุณอาศรชัยร้องเพลงคร่อมจังหวะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นจุดอ่อนในการร้องเพลงของคุณอาศรชัยเนื่องจากว่าไม่มีคนแนะนำวิธีการร้องที่ถูกต้องให้ตอนที่คุณอาศรชัยประกวดร้องเพลงก็ยังคงทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในกรุงเทพหลังจากที่ประกวดร้องเพลงเสร็จก็กลับมาทำงานที่อู่ไปด้วยต่อมาเพื่อนที่อู่เห็นรถคันหนึ่งมาซ่อมที่ร้านข้างรถจะเขียนว่าวงดนตรีฉลองผู้สว่างเพื่อนก็เลยถือโอกาสฝากฝังคุณอาศรชัยกับครูฉลอง แต่ครูฉลองก็ไม่ยอมรับต่อมาครูฉลองก็มารับรถที่เอามาซ่อมเพื่อนก็ไม่ละความพยายามที่จะฝากคุณอาศรชัยให้ไปเป็นนักร้องให้ได้ครูฉลองก็เลยให้คุณอาศรชัยร้องเพลงให้ฟัง คุณอาก็เลยร้องเพลงคิดถึงพี่ไหมของครูสอนคีรีศรีประจวบให้ฟังพอฟังจบครูฉลองก็ชมว่าเสียงดีนะแต่ครูฉลองก็ตัดสินใจที่จะไม่ยอมรับคุณอาศรชัยเข้าวงแต่ภรรยาของครูฉลองที่ตามมาเอารถด้วยชอบใจในน้ำเสียงของคุณอาศรชัยจึงได้บอกให้ครูฉลองรับไว้ พอมาอยู่กับครูฉลองคุณอาศรชัยก็ตั้งใจฝึกฝนการร้องเพลง ต่อมาครูฉลองก็เลยแต่งเพลงแรกให้ร้องก็คือเพลงจูบไม่หวานซึ่งเพลงนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอาศรชัยพอสมควรแต่ก็ไม่ถึงกับดังเปรี้ยงปร้าง ในเวลาต่อมาก็ได้มีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆ ส่วนมากก็จะเป็นเพลงที่ครูฉลองเป็นคนแต่ง ส่วนผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอาศรชัยก็จะมีอยู่หลายเพลง เช่นเพลง ลำดวนลืมดง ทหารเกณฑ์ผลัดสอง แล้วก็มาดังสุดๆกับเพลงอ้อนจันทร์และเพลงพายงัด หลังจากที่โด่งดังมาแล้วนะครับ คุณอาศรชัยก็ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง ก็เดินสายอยู่หลายปีเหมือนกันนะครับ ส่วนชื่อศรชัยเมฆวิเชียรก็มาจากหลวงพ่อสุด วัดกาหลง และหลวงพ่อวัดช่องลม ซึ่งทั้งสองท่านก็เป็นคนตั้งให้นะครับ และเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก็ได้มีข่าวว่าคุณอาศรชัยเมฆวิเชียรล้มป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ แต่บางข่าวก็บอกว่าคุณอาศรชัยนั้นเป็นโรคมะเร็งนะครับ แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานกว่า สิบ วัน จนอาการดีขึ้นตามลำดับ จากนั้นแพทย์ก็ได้อนุญาตให้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านต่อ ซึ่งในตอนนี้อาการป่วยของคุณอาศรชัยก็หายดีแล้วนะครับ สำหรับชีวิตปัจจุบันของคุณอาศรชัย ก็อาศัยอยู่กับครอบครัวที่หลังวัดลาดพร้าวกรุงเทพ ความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ลำบากอะไร แต่ก็พออยู่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร่ำรวยเงินทองก็ตาม ปัจจุบันคุณอาศรชัยก็ยังคงรับงานร้องเพลงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คุณอาศรชัยก็ไปขึ้นในงานคอนเสิร์ต แปดสิบสี่ ปีลูกทุ่งไทย และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ไปขึ้นในงานคอนเสิร์ตวันเพลงลูกทุ่งไทยอีกด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของคุณอาศรชัยเมฆวิเชียร ถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วย สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ